ปาติโท น้องจอย เมือง bangkok ตึกอีหยังสมัยใหญ่กะดอกกะเดีย รถอีหยังสมัยหลายกะดอกกะเดีย อีหลีล่ะ คุณล่ะคนมาแต่ใส สมัยหลายกะดอกกะเดียแท้ แม่แหละพี่เตยต่อยสับสนสับสน สับสนคือกัน
เอาแค่เป็นสายธรรมดา เอาธรรมดาเลย ฮะ เอาออก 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 เอาเอาพอกลางๆเลยพอกลางอ่ะ เอาอีกเอาออกอีกออกอีก เดี๋ยวเด่น
โอ้โห ปาติโท โอ้โห นี่หรือบางกอกคิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา เอ๊ะ ตาแกบอก
ซูมตัวไหนเขาอยากเห็นนักร้อง
มา bangkok ต้องมองซ้ายขวา
ซูมตัวไหน ซูมเลยซูมไปเลยอ่ะ
อย่าพาก็ปี
ไอ้เห็นนักร้อง
มันขึ้นตัวใดน่ะ
แค่กล้องขึ้นตัวใด
นี่สิไปนะ
ยกขึ้นรถ ไอ้ไอ้เนี่ย
ตาโกหก เพราะช่างไม่อายใจกล้า คน bangkok นี่ก็จริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นเป็นบ้านฉันมา โอ้โหนี่หรือบางกอกคิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดิ
เป็นปะ
น มา มา bangkok นี่ก็จริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายก็ช่างไม่อายใจกล้า
ไอ้สกาโมซูมขึ้นไปอีกเลยปะ
คน bangkok นี่ก็จริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นคุณเป็นบ้านฉันฟ้า
ซูมซูมไม่เห็นให้เห็นสมอ่ะ ให้เห็นให้เห็นก้อยอ่ะ เห็นนะ โอ้มันประชัดถอยลงมาอีก
โอ้โหนี่หรือบางกอกคิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา
มือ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 อาชีพเลยถอยกลับ ถอยกลับไปเลย
รถราเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
นี่ละประมาณนี้ละ
โอ้ยน้อ เมือง bangkok อยู่บ่ได้ดอก กลับบ้านนอกเขาดีกว่า
พี่เจยหอดบ้านเขาแล้ว หอดบ้านแห้งแห้ง
แม่แย้ม แม่แย้ม จะรู้บ่ว่าจ้อยกับสอยสิมามืออื่นแล้ว
อีหลีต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 ี
อีหลี ป้าเฮาไปหาเจ้ยกับสอยกัน ไป
โอ้ยบ้านเฮานี่ อากาศเย็นเย็นคือเมืองกรุงเลยแต่สีอย่างดอกตึกราบ้านช่องโอ้ยเต็มไปเบิด แม่นแล้วน้องสอย พี่เจยว่าเขากลับมาแล้วเขาไปหาไอ้แหยมกับบักท้องกันเนาะกินหอดหลายหลาย หอดเขาหลายคือกันเนาะไปไปไป
ว้าวน้องสอย น้องสอยอาจารย์น้องลายลาย
ส ก็กินฮอดพวกเขาคือกันปะจังสันเขาไปสวีวีวีกันดีกว่า
เฮ้ย ไป
ใครใครอีเจ้ยล่ะ
อยู่พูดคุณล่ะ
ว่าแล้วมาทีสเปิร์มกูว่ามีคา
ไอ้แยมไอ้แยม
มึงเป็นผู้ใด
เจ้ยเจ้ยเอง
มาทำไมไอ้บ้านนาเรานวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา ปีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวง ที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วง มาเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาดไทย ไม่เกินเดือนเก้าจะสุขสกาวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้ามา นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียนี้กันโอ้ยโอ้ยอุ๊ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี พี่นี้ไม่มีความหมาย ถึงอยู่ไปก็เป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ ขอให้โชคดี โชคดีนะพี่ไม่ว่า มาทำไมไอ้บ้านนาเราดวนน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา ปีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวง ที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงและเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาดไทย ไม่เกินเดือนเก้าจะสุขสกาวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าจึงเดินหน้าเศร้ามา นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉั นจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารสินีกันละโอ้ยโอ้ยอุยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย ถึงอยู่ไปก็เป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีถ้าพี่ไม่ว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการแสดงของ น้องๆทั้งสองห้องนะครับผมก็ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับผม ครับก็เวลาต่อไปนะครับก็จะเป็นการจับรางวัลนะครับสงสัยไหมครับว่า ขั้วตั๋วที่เราได้มาเอาไว้ทำอะไร
ใช่ค่ะ เราก็ใช้ไว้เพื่อการจับรางวัลนะคะ เอาหางบัตรมาจับรางวัลของเราเองค่ะ
ครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็ขอเรียนเชิญอาจารย์วิทย์ท่อแก้วครับแล้วก็
อาจารย์พิทักษ์ชัยจตุชัยค่ะ ได้ให้เกียรติขึ้นมาจับรางวัลแล้วก็มอบรางวัลให้แก่ผู้โชคดีของเราในวันนี้ค่ะ
ครับซึ่งของรางวัลช่วงแรกนะครับก็จะเป็นขนมนะครับแล้วก็
เป็นตุ๊กตาค่ะ ตุ๊กเออหมอนหมอนค่ะหมอนตุ๊กตา
ขอเป็น เป็นหมอนนะครับผม แล้วก็มาลุ้นกันเลยนะครับว่าใครจะได้ของรางวัลนะครับส่วนน้องๆทั้งสองห้องที่เหลือนะครับก็เตรียมตัวการแสดงด้านหลังเวทีได้เลยครับ แล้วนะครับว่าใครจะได้กันนะครับผม เอามาอ่านเลย ครับแล้วก็อีกใบนึงนะครับอาจารย์
นู่นไง
สี่ใบ
อาจารย์ อ๋อ อาจารย์ท่านละสองสองใบ
ครับผม
ประกาศได้เลยไหม
ครับ
เดี๋ยวค่อยประกาศ
ครับผม
ค่ะ รางวัลที่หนึ่งออกมาแล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่ง โซน บี ค่ะ โซน บี ตรงไหนคะ ชูมือหน่อยค่ะ ค่ะ โซน บี โต๊ะที่ยี่สิบค่ะ เป็นโต๊ะของใครเอ่ย number หนึ่งห้าห้าค่ะ หนึ่งห้าห้า
ขอเชิญขึ้นมารับรางวัลเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวแทนหรือก็ตัวท่านเองก็ได้ครับ ส่วน
ต่อไปนะคะ ก็เป็นโซน B อีกเช่นกันค่ะ โต๊ะที่ ยี่สิบ ค่ะ โต๊ะที่ ยี่สิบ อีกแล้ว รู้สึกว่าโต๊ะที่ ยี่สิบ จะโชคดีมาก และหมายเลขที่ได้รางวัลก็คือ หนึ่งห้าหก ค่ะ ขอเชิญขึ้นมารับรางวัลด้วยค่ะ หนึ่งห้าหก ค่ะ อยู่ไหมคะ เชิญเลยค่ะ
ครับยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ก็เป็นของรางวัลจากทางฝั่งของอาจารย์พิทักษ์ชัยนะครับผม ก็หมายเลขแรกนะครับ ก็เป็นจากโซน B อีกแล้วครับผม
โซน B ขายดีมากค่ะ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ จากโต๊ะที่ สิบสี่ ครับ หมายเลข หนึ่งร้อยสิบ ครับ ขอเชิญเลยครับ หมายเลข หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แล้วก็อีกหมายเลขหนึ่งนะครับ จากโซน B อีกแล้วครับ จากโซน B นะครับ โต๊ะที่ สิบเจ็ด ครับ หมายเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ครับ โต๊ะที่ สิบเจ็ด หมายเลข หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นรางวัลหมอนนะครับผม หมายสุดท้ายนะครับ หมายเลข หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ โต๊ะโซน B โต๊ะที่ สิบเจ็ด นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นใครครับ มาแล้วนะครับผม ตัวจริงหรือเปล่าครับเนี่ย แหมวันนี้โซน B ขายดีมากเลยนะครับ อันนี้การแสดงห้องไหน การแสดงห้องไหน ชื่ออะไรครับเนี่ยโฟซอย
ค่ะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์เปรมวิทย์ท่อแก้ว แล้วก็อาจารย์พิทักษ์ชัยจตุชัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ของเราด้วยนะคะ และในขณะนี้นะคะ ตอนนี้การแสดงชุดต่อไปของเราก็คงจะพร้อมกันแล้วนะคะ
ครับผมก็น้องๆนะครับ ก็เตรียมตัวรอด้านล่างเวทีแล้วนะครับ ก็เป็นการแสดงจากของน้องๆห้อง สี่ ครับผมชื่อการแสดงชุด Folk Song and Dancing ครับ ก็ขอเชิญน้องๆขึ้นมาทำการแสดงเลยนะครับผม
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยนะคะ
อ่านักเรียนวันนี้ครูขอเช็คชื่อหน่อย อรุณยุภา สรเศรษฐ์วาสินี บัญชา ภาวนาน วาสินี ราตรี วิริยุทธณัฐวุฒิ สุนิสา
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหา